ก็ขอให้ กำลังใจเข้าไปแล้วกันนะครับจริงไม่จริงเราไม่รู้หรอกนะ เราก็ให้กำลังใจเขา แผ่เมตตาจิตนะครับ นะ แค่นั้นเอง ให้เขา สมหวังดั่งที่ตั้งใจนะครับ ก็เป็นแค่นั้นนะครับ <laughs> ออกทุกช่องนะโอ้โหเอาอย่างนั้นเลยออกทุกช่องเลยนะ ก็นั่นแหละนะครับ คือทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลนะมันขึ้นอยู่กับ ความเป็นจริงนะครับ นะ ที่ เรื่องราวต่างๆนะที่พูดกันมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกินเลยนะครับ เกินเลยไปกว่า คำพูดเท่าไหร่นักนะครับ ถูกต้องครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับนะไม่รีบ <laughs> เราไม่ได้รีบอะไร เพราะซีรีส์พวกนี้นะมันต้องใช้เราจะติดตามใช้ระยะเวลายาวๆนะครับใช้ระยะเวลายาวๆ ใช้ระยะเวลายาวๆเพื่อจะดู ตัวละครที่เขาดำเนินต่อไปนะเขาจะไปจบที่ตรงไหนยังไงนะ ผมจะดู ใช่นะครับผมนะครับ เราคิดว่าทำดีต้องได้ดีถูกต้องนะครับมันก็เราเห็นมาตั้งแต่ 2-3 ปี 4-5 ปีมาแล้วนะ เราก็เห็นกันมาแบบนั้นมาตลอดอยู่แล้วใช่ไหมเราก็คำนวณกันได้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เราก็คำนวณกันไว้ล่วงหน้ากันหมดแล้วล่ะนะว่ามันอะไรจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปใน อนาคตข้างหน้านะครับเราก็ดูกัน ใช่ไหม มันก็ค่อยๆเจอค่อยๆเห็นค่อยๆอะไรมาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยมานะครับ พี่แก้วใจสวัสดีครับผมคุณสิรินะครับ ใช่ครับมันยาวนะครับเราก็ดูไปเรื่อยๆเถอะนะครับ อาศัยว่า เราอยู่ตรงนี้นะครับมีอะไร เรื่องราวต่างๆนะครับ เราก็ได้เห็นนะครับ เรา ถ้าเขาไม่เปิดเราก็ไม่พูดหรอกนะครับเขาไม่เปิดเราก็ไม่ได้มาคุยมาอะไรกันหรอกนะเราก็เฉยๆถึงเรารู้เราก็ไม่พูดนะ เราก็เฉยๆ แต่ถ้าเขาเปิดเนี่ย เราก็พูดตามนั้นนะครับ เหนื่อยละปล่อยให้เหนื่อยอ่ะ นะ ก็ อภัยได้อภัยกันนะบอกตรงๆนะครับเรื่องนี้แต่ไม่รู้นะอันนี้แอดก็พูดไปนะ เรื่องพวกนี้ถ้าอภัยได้ก็อภัยนะถ้าอภัยไม่ได้ก็ว่ากันไปนะอันนี้แอดไม่เกี่ยวนะก็พูดแค่นี้นะครับ ใช่ครับผมนะครับ ก็ไม่รู้เขาพูดเองนะครับ FC เขาพูดเอง <laughs> นะ ก็ดูเอานะครับเขาพูดเอง อันนี้เราก็ไม่ว่าหรอกเราก็ดูเขาพูดเองแค่นั้นแหละนะเขาพูดยังไงก็อย่างนั้นแหละนะเราคงจะไป ต่อเติมไม่ได้หรอกเขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น ก็รอดูกันต่อไปสินะเพราะพวกนี้มันไม่ใช่จะต้องเอามาเปิดกันได้ง่ายๆนะถ้ามันไม่เข้าข้อเข้าระบบหรือว่าเข้าในหลักความเป็นจริงนะเขาจะไปเปิดทำไมมันไม่ใช่เรื่อง ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเชื่อหรือเปล่านะเราก็เฉยๆนะ เราก็เฉยๆเรื่องพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับ ก็บอกแล้วว่า ต่างคนต่างทำ มาหากินกันไปหรือ การกระทำแต่ละคนก็แล้วแต่คนนะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราคงจะไปห้ามเขาไม่ได้นะหรือจะไปเสนอความคิดเขาก็ไม่ใช่นะไม่เกี่ยว เราก็ได้แต่ดูเขาเฉยๆ ก็ให้เขาสู้ต่อไปแล้วกันนะครับด้วยวิธีไหนหรือทิศทางไหนก็แล้วแต่เขานะ <laughs> ใช่ครับผม เรื่องใหม่อีกแล้ว ธรรมดาแหละนะครับ มันก็แยกจากตอนเก่าออกมาสู่ตอนใหม่นะครับมันก็แตกสาขา ไปเรื่อยๆนะครับมันไม่สงบหรอกนะครับมันก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มา เรานี่ละเอียดมากนะเราจะติดตามละครชีวิตนะครับนะเป็นละครชีวิตแล้วกันนะครับช่วงนี้ ขอบคุณมากครับผมนะครับ ใช่ครับผมเราก็ได้เห็นไง ถึงบริบทนะครับ ถึงตัวละครถึงเรื่องราวนะครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าโอ้ขานี้เขาทำอย่างนี้อย่างนี้กันเนาะโอ้ ต้องเป็นอย่างนั้น ซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้นะซ้ายขวาซ้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออ ใช่ครับผมแล้วก็อยู่มอๆแม่ๆไปมาดูย้อนหลัง คุณแดงใช่ไหม ก็ เราก็ได้เห็นเขานะครับ ได้เห็นเขาในรูปลักษณะนี้ว่าโอ้เขาบริหารจัดการกันยังไงนะใช่ไหม ใครที่ใหญ่ใครที่เล็ก เราก็เห็นนะเราก็เห็น ก็ถือว่าเขาบริหารจัดการนั่นก็เรื่องของเขานะ บางคนก็มันขึ้นอยู่กับการอัดอั้นตันใจนั่นแหละนะครับมันก็ต้องมี มูลเหตุเขาเรียกว่าแรงจูงใจดีกว่านะ <laughs> เออ มูลเหตุแล้วก็แรงจูงใจ มูลเหตุมาจากไหนแรงจูงใจมาจากไหนอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า ภาษาไอ้อันนั้นเขาเรียกว่า คับที่อยู่ได้นะครับแต่คับใจนั้นก็ลำบากนักนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมนะครับขอบคุณมากๆยังคืนดีใช่ไหม ก็ดูกันต่อไปนะครับว่ามันยังไงบทละครนะครับเรื่องนี้นะ ต้องดูกันต่อไปสรุปแล้ว จะ บั้นปลายแล้วจะเป็นยังไงนะ ต้องดูกันต่อไป ใช่ครับผม ข่าวเรื่องนี้มันจะ ฮิตนะครับช่วงนี้จะฮิตมากนะ คือพูดง่ายๆนะ เราไปฟังทางนู้นก็นะแล้วก็ เศร้านะ ไปฟังทางนู้นก็เศร้าฟังทางนี้ก็โอ้งงนะครับนะ ก็เลยแล้วงงคืออารมณ์ก็ เลยทำอารมณ์ไม่ถูกเหมือนกันนะครับอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกัน แต่ทางนู้นอ่ะเราก็เห็นใจเราก็เข้าใจในตรงนู้นนะที่เขาพูดให้ฟังนะ ที่เขาจะเข้าป่าไปนะเราก็เข้าใจเขานะ แต่ทางนี้เรางงไง <laughs> เราจะงงนิดนึงนะ แต่รายละเอียดเราไม่ได้รู้เรื่องหรอกนะครับว่า เริ่มต้นมันยังไงนะสุดท้ายมันมาแบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ยังต้องนึกถึง คนอยู่ข้างหลังอีกคนนึงนะครับ ผลกระทบมันมีอยู่นะ ได้นะครับถ่ายบริเวณไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีอะไรนะแอดก็ไม่ค่อยถ่ายเพราะไม่มีอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ถ่ายได้นะครับ นี่แหละนะครับบรรยากาศเนาะ เราก็ให้เห็นนะครับเรื่องพวกนี้เนาะ มันทำยังไงไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ <laughs> อะไรโอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ อย่าไปซ้ำเติมเขานะครับนะ เราก็ดูแบบ เงียบขรึมไว้ก่อนนะครับรอถึงอาจจะตอนอวสานอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะ เขาดัง เหรอดัง ก็ทำยังไงได้ล่ะคนเขามีไอ้นี่อยู่แล้วนะเขามีชื่อเสียงนะครับ ทำอะไรนิดหน่อยก็ดังเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ อันนี้เราเข้าใจ อยากจะให้ดังมันก็ดังได้ไง พวกนี้นะครับ เราได้เห็นถึง ความเคลื่อนไหวนะครับต่างๆอยู่แล้วนะครับในนี้นะครับ เพราะเราก็คุยกันส่วนมากเราก็คุยกันหลังบ้านนี่แหละนะครับส่วนมากเนาะว่าโอ้เขาเป็นอย่างงู้นเหรอเขาเป็นอย่างงู้นงี้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ได้คุยอะไรรู้คุยกันรู้กันเองอ่ะ นะ เรารู้กันเองอยู่แล้วนะแต่เราก็ไม่ได้ไปพูดอะไรมากมายนะเราก็จะดูเข้าไปเงียบๆก่อนอย่างเงี้ยดูเข้าไป การเวลาเนี่ยมันพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างนะพิสูจน์ได้ดีมากๆเลย เราจะได้เห็น แต่ละคนแต่ละความแต่ละพฤติกรรมของแต่ละคนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ สุดท้ายก็แสดงออกมาให้เราได้เห็นกันนะว่าตัวละครเนี้ยเขาเล่นในบทไหนยังไงอย่างเงี้ย เราก็เห็นกันแล้วล่ะนะครับโอ้โหเต็มที่ ชัดเจนนะ FC นะ ก็ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะคุณสิริกุลนะไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า นะ